สวัสดีครับผมเป้ครับเป้ปฐมพรนะครับหรือ เอ เค เรียกว่าช็อตครับในวงการตากล้องวิดีโอ HIPHOP ไทย ตอนนี้ผมจะทำอยู่ทั้งหมดมี สาม อย่างที่ผมทำนะ อันดับแรกเป็นผลงานเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ HIPHOP เอ็ม วี ของ HIPHOP ไทย อันที่สองนะครับจะเป็นแบบรายการนะครับ เป็นรายการ Performance ของแรปเปอร์ไทยนะครับ ชื่อว่า Orange Smoke On Low Performance ครับ อันที่ สาม ก็จะเป็นแรปเปอร์นะครับ ผมก็จะเป็นแรปเปอร์อยู่ด้วยในนามของ ทู ซี ครับผม คันที่ผมเลือกนะครับเป็น Ford เอ็กซ์ เอส ผมรู้สึกมันดุดันแข็งแกร่งนะครับ แล้วมันตอบโจทย์สำหรับผมมาก ชอบตรงที่เป็นเกียร์ออโต้ครับ แล้วก็ราคาผมสามารถเอื้อมถึงได้ สงขลาครับผมจากกรุงเทพไปสงขลาแล้วก็สงขลากลับมากรุงเทพครับผม คนแรกครับยังโอมครับ เอ็ม วี อุ่นแกง
ตอนที่เธอเหงาที่ไม่ได้อยู่กับเขาอยากให้ ดี เอ็ม มา
คนที่สองครับวันมิวครับ เอ็ม วี Sex and Chill
Thinking about buying new Amiri jeans. Maybe the Hellcat red key. I'm looking for the cribs overseas.
คนที่สามยังกูครับ Not Like Us Remix ครับผมเป็ดวิบวิบวับวับนะครับ
Pedal whip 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 wop wop. Pedal whip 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 wop wop.
ผมอยากแนะนำพี่ๆทุกท่านนะครับ ให้มาพิสูจน์รถยนต์ Ford ด้วยตัวเองครับผมการดูรีวิวไม่ผิดครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ทุกคนมาสัมผัส Ford ด้วยตัวเองดีกว่า เราจะได้เข้าใจแล้วก็ได้รู้ว่ารถมันเป็นยังไง ไอ จี ครับ อันแรกเป็น ไอ จี Shot ครับสำหรับถ่ายทำมิวสิกวิดีโอหากใครต้องการมิวสิกวิดีโอเท่ๆเฟี้ยวๆนะครับ สามารถ inbox คุยกันได้ อันที่สองครับก็จะเป็นช่องทาง Orange Smoke ครับ ฝากรายการ Orange Smoke ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผม ฝากผลงานเพลง YouTube ทู ซี ครับผม เดี๋ยวฝากพวกพี่ขึ้นหน่อยนะ
เขาเรียกหนูหมูเด้งแต่ตัวจริงหนูเป็นฮิปโปโปเตมัส
เขาเรียกหนูหมูเด้งแต่ตัวจริงหนูเป็นฮิปโปโปเตมัส
สุดท้ายนะครับ ถ้าอยากจะเอารถมา service หรือว่าอยากจะได้รถคันใหม่เท่ๆนะครับ เข้ามาได้ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ หรือติดตามได้ที่ช่องทาง Ford ปทุมของแท้ครับผม ขอบคุณมากครับ
Pedal whip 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 wop wop. Pedal whip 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 wop wop.